พี่เปิดกล้องไปเลยนะ
แอปใช่ไหม
มันยื่น
เดี๋ยว อะไรกระดาษอยู่กับ พี่จ๋อ
พี่อันนี้พี่เตอร์พี่ทองดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวแทนผู้ประกอบการ
พี่อยู่ข้างหลังแล้วกันนะ
มีสองเรื่องนะรับหนังสือด้วยแล้วก็แถลงอีกเรื่อง
พี่จ๋ออยู่ไหน เนี่ย ต้องถ่ายหรอวะ
ตอนไหนนะ
พี่อยู่ตรงนี้ไหม เชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมวรภพวิริยโรจน์สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะครับก็วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของกรรมาธิการ การเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎรนะครับรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้อง SME ในการเข้าไม่ถึงมาตรการสินเชื่อของรัฐบาลนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันครับ ว่ามาตรการของรัฐบาลยังมีช่องโหว่อยู่มากทำให้มี SME จำนวนมากนะครับตกหล่นเข้าไม่ถึงมาตรการของรัฐบาลเองทั้งมาตรการซอฟท์โลนที่ก็กันไว้ให้เฉพาะกับ ลูกค้าธนาคารชั้นดีที่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารอยู่แล้วนะครับซึ่งจากมาตรการที่รัฐบาลออกมาเกือบ2เดือนเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าซอฟท์โลนที่ปล่อยออกมาได้เนี่ยมีแค่จำนวนแค่ เกือบไม่เกิน 80,000 ล้านบาทจากวงเงินทั้งหมด 500,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็เห็นเลยครับว่าเป็นมาตรการที่ล้มเหลวนะครับไม่สามารถช่วย SME ได้จริงรวมถึงมาตรการอื่นๆสำหรับลูกค้า SME ที่เข้าไม่ถึงซอฟท์โลนก็ปรากฏว่ามีการสร้างเงื่อนไขกีดกันมากมายที่ทำให้ SME รายเล็กรายน้อยเนี่ยเข้าไม่ถึง SME ที่ไม่มีหลักประกันก็ขอกู้ไม่ได้รวมถึงว่าถ้าขอกู้ไปก็มีการระยะเวลาการพิจารณาที่ นานเกินไปทำให้คนที่ได้รับเดือดร้อนจริงๆเนี่ยไม่สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับก็เลยเป็นที่มาของการรับเรื่องร้องเรียนนี้เพื่อนำเข้าสู่คณะกรรมาธิการการเงินการคลังเพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปอาจจะขอเชิญตัวแทนของ SME ขึ้นมาแถลงข่าวด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่าน พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็วันนี้ ดิฉันชื่อภาลินีงามพริ้ง นะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ประกอบการขนาด กลางและขนาดย่อยและขนาดย่อมนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่เป็นธรรมในการพิจารณา สินเชื่อเพื่อเยียวยาในช่วง วิกฤตโควิดนี้นะคะก็ ถือว่าพวกเรานี่มีเครือข่าย แล้วก็มีคนที่ได้รับผลกระทบจำนวนมาก ก็อยากจะให้ ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณา เพื่อที่จะแก้ไขในจุดนี้เพื่อที่จะให้ความเดือดร้อนนอกจากของพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นความเดือดร้อนของ คนที่ทำธุรกิจที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อเยียวยาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตนะครับผมเอกราชอุดมอำนวยนะครับก็เป็นตัวแทนผู้ประกอบการ SME นะครับ เรามี เครือข่าย200กว่ารายนะครับในกรุงเทพมหานครซึ่งได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการเข้าถึงสินเชื่อของรัฐนะครับก็เลยมายื่นทางกรรมาธิการให้ตรวจสอบนะครับ มาตรการของรัฐต่างๆที่ปล่อยสินเชื่อไปเพื่อผ่อนปรนทั้งเงื่อนไขและเงื่อนเวลานะครับบางธนาคารของรัฐเนี่ยใช้เวลามากกว่า 45 วันในขณะที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถนะครับดูแลลูกค้าได้ ในเวลาแค่ 2 สัปดาห์ ขณะเดียวกันนะครับ ทางแบงก์ของรัฐนะครับ ก็ตั้งเงื่อนไขกฎเกณฑ์ต่างๆ ในการเข้าถึงเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะครับ เข้าไม่ถึงสินเชื่อเลย ภาครัฐออกมาตรการมาสวยหรูมากครับ ช่วยโควิดนะครับช่วยผู้ประกอบการ SME เราต้องหนุน วันนี้เนี่ยนะครับ SME เป็นฐานรากเศรษฐกิจที่จะต้องขับเคลื่อนเหลือกำลังเดียวในประเทศนะครับ เพราะว่าเป็นที่ทราบดีว่าท่องเที่ยวก็ไปส่งออกก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาอยากให้กรรมาธิการตรวจสอบนะครับ แล้วก็เพื่อความสุจริตนะครับ สุจริตใจของบรรดาผู้ประกอบการ เราก็จะขอให้ทางกรรมาธิการเนี่ยบายทัศนะครับ คือไม่ใช่ว่าเพื่อไปกดดันให้กลุ่มของเราเนี่ยได้รับการพิจารณาอนุมัติ แต่ว่าเราต้องการให้ขับเคลื่อนในประเด็นสาธารณะว่าคุณจะต้องผ่อนปลนมาตรการเพื่อช่วยเหลือนอกจาก ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มเราคือทุกๆคนได้รับสิทธิสวัสดิการถ้วนหน้าที่ในการเข้าถึงมาตรการของรัฐนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เรียน ผู้สื่อข่าวครับจริงๆผมอยากจะมีเรื่องอีกแถลงต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือ จากประเด็นเรื่องข่าวที่กระทรวงพลังงานนะครับเตรียมจะให้กฟผ.ทำสัญญาซื้อก๊าซ LNG กับปตท.นะครับหรือว่าเป็นสัญญา Global DCQ 10 ปีนะครับโดยไม่ให้กฟผ.เปิดประมูลแข่งขันหรือไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเลยนะครับจึงอยากขอเรียกร้องให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านช่วยกันตรวจสอบและตั้งคำถามไปยังรัฐบาลครับว่าการทำสัญญาผูกขาดและไม่โปร่งใสแบบนี้จะกลายเป็นต้นตอที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงได้ถึง10 ปีนะครับ เพราะว่าค่าไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีสูตรคำนวณจากต้นทุนพลังงาน ทั้งหมดในประเทศนะครับซึ่งก็รวมถึงต้นทุนพลังงานของทางกฟผ.ด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่กฟผ.จะทำสัญญาซื้อก๊าซกับปตท.โดยไม่เกิดประมูลเลยก็จะทำให้ต้นทุน LNG ที่กฟผ.ได้มานั้น แพงไปด้วยนะครับ ในจากแหล่งข่าวนะครับสัญญา Global DCQ เนี่ยคือการสัญญาที่กำหนดให้กฟผ.ต้องซื้อก๊าซ LNG จากปตท. 5 ล้านตันต่อปี และก็ให้กฟผ.นำเข้าเอง 1 ล้านตันต่อปีนะครับ แต่ว่าสัญญานี้ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าไม่มีคำชี้แจงใดๆจากรัฐบาลมาตลอดนะครับว่าสูตรคำนวณราคา LNG จะอ้างอิงกับอะไรบ้าง ถ้ารัฐบาลจะอ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคงของทางพลังงานนะครับ จึงต้องทำสัญญาซื้อขาย LNG ระยะยาวเนี่ยอันนี้ ก็มีเหตุผลแต่ว่าทำไมถึงไม่ให้กฟผ.เปิดประมูลเพื่อให้มั่นใจได้ว่ากฟผ.จะนำเข้าราคา LNG ที่ถูกที่สุดเพราะในปี 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยครับกฟผ.ก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่ามีความสามารถในการที่จะนำเข้า LNG ได้เองแล้วก็ทำให้มีต้นทุนพลังงานที่ลดลง 500 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้ารัฐบาลจะอ้างว่าเพื่อไม่ให้ปตท.เสียหาย จากการที่ปตท.มีสัญญาซื้อก๊าซ LNG ระยะยาวจากต่างประเทศในรูปแบบ Take or Pay นะครับ ไปแล้วคือเพราะปตท.ผูกมัดจำนวนรับซื้อก๊าซ LNG จากต่างประเทศระยะยาวไปแล้ว ก็เลยต้องให้กฟผ.มาเป็นผู้รับผลกระทบจากสัญญา ซื้อก๊าซ LNG แพงแทนปตท.ใช่หรือไม่นะครับ หรือพูดง่ายๆมันคือการโยกประโยชน์จากกฟผ.ไปยังปตท.ใช่หรือไม่ ผมคิดว่า ทั้งถึงแม้ว่าทางกฟผ.และปตท.เนี่ยครับเป็นรัฐวิสาหกิจก็จริง แต่กฟผ.มีกระทรวงการคลังถือหุ้น 100% นะครับ แต่ปตท.เป็นบริษัทมหาชน มีกระทรวงการคลังถือหุ้นเพียงแค่ 51% นอกจากนั้นเป็นนักลงทุนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนต่างชาติ การที่รัฐบาลจะโยกประโยชน์จากกฟผ.ไปยังให้ปตท.อันนี้จึงอยากเรียกร้องให้ทุกท่านช่วยกันติดตามและตั้งคำถามครับว่ามันคือการเอื้อเอกชนในอีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องของค่าไฟฟ้าที่กระทบกับคนทุกคน จึงอยากขอแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอจบแถลงข่าว2ประเด็นครับ ขอบคุณครับ
เออรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกก็ดีใจครับ
<laughs> ดีใจทำไม
ใจแทนคนที่จะได้ AFE ไง
ดี